สนูว่าว คัน160ใบ ขนาด100เซนติเมตร ใบพลาสติกขนาด15มิล หัวหวายครับ หัวหวาย หัวหวายรีดแล้วครับ เรียบร้อย รีดให้ตรงแล้วครับ นี่คือเครื่องรีดครับ เนี่ย นี่ก็เป็นใบพลาสติก ถือว่าซื่อดีอยู่ครับ ตรงดี เสียงก็พอฟังครับ บ่แม่นสนูเทพนะครับ อันนี้พี่น้องเพิ่นก็สั่งมาแล้วครับ ก็จัดการให้ครับ อันนี้ก็งานเหลาครับ งานเหลาคันสนู สิประมาณนี้ครับ เหลาบ่งามดอกครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ คันสนู ครับ ส่ำกันนะครับ เนี่ย โค้งส่ำกัน ขายบ่แพงนะครับ 200-300ส่ำนั้นนะครับ หัวหวายครับ ขอหวายมากับอาจารย์ชัยยงครับ เพิ่นส่งหวายมาให้เฮ็ดหัวครับ เพิ่นสนับสนุนหวายให้ครับ ครับ คัน เหลาส่ำกันครับกับตรงกลาง แต่ว่าสิต่างกันที่ความหนาครับ ช่วงโค้งต่างกันที่ความหนา อันนี้ก็เป็นโครงว่าวครับ สองห้อง ขนาด2เมตรครับ เคลือบไม้ เคลือบสีอย่างดี ขัดละเอียดครับ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด เฮ็ดได้บ่หลายดอกครับว่าว เวลามีน้อย แล้วจั่งสิแกว่งลองเบิ่งครับ